เข้าสวน ลงไร่
คุณผู้ฟังคะช่วงของเข้าสวนลงไร่วันนี้นะคะพาคุณผู้ฟังไปพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มเฟนแมนค่ะมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ฟังทางบ้านมากมายทีเดียวเดี๋ยววันนี้ติดตามกันนะคะตอนนี้คุณผู้ฟังทางบ้านอยู่กับคุณจักรินทร์ฉัตรรุ่งเรืองชัยหรือว่าคุณเจนะคะสวัสดีค่ะคุณเจค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะที่ให้เกียรติกับทางรายการพูดคุยกันถึงประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับการทำการเกษตรในยุคนี้นะคะอยากทราบถึงที่มาหรือจุดเริ่มต้นของ
ครับผม
Farm Man นะคะเกิดขึ้นมาได้ยังไงบ้างและมีเป้าหมายวัตถุประสงค์อะไรบ้างค่ะ
ตอนเริ่มต้นของ Farm Man เนี่ยเดิมทีเนี่ยพวกเราทั้งหมดเนี่ยนะครับเราทำร้านอาหารมาก่อนนะครับเป็นเป็นแม่ครัวแม่บ้านนักดนตรีนะครับเด็กเสิร์ฟอยู่ในร้านอาหารนะครับ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
หลังจากนั้นมาตอนโควิดเนี่ยเราก็พยายามสู้พยายามเปลี่ยนไปขายนู่นไปขายนี่นะครับแต่สุดท้ายเราสู้ต่อไม่ไหวจริงๆนะครับ
อืม
เราก็เลยเลิกกิจการทีนี้พอเลิกกิจการแล้วเนี่ยด้วยความที่นักดนตรีเนี่ยไม่มีที่ไปเด็กเสิร์ฟแม่บ้านเหล่านี้ทั้งหมดเขาไม่มีที่ไปนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยเอ๊ะเราจะทำยังไงดีให้มันมีรายได้เข้ามานะครับตอนนั้นเราก็นั่งรวมตัวกันคิดเราก็นั่งไล่ถามทีละคนว่าแต่ละคนน่ะทำอะไรได้บ้างมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจพอเราไล่ถามทุกคนที่แต่ละคนมีหน้าที่ไม่เหมือนกันแม่ครัวแม่บ้านเด็กเสิร์ฟนักดนตรีแต่ทุกคนกลับมีจุดเชื่อมโยงเดียวกันอยู่คือทุกคนมาจากบ้านที่ทำเกษตร
ค่ะ
นะครับบางคนทำสวนผลไม้บางคนทำนานะครับบางคนเลี้ยงวัวนะครับคือทุกค้นมาจากการเกษตรหมดอันนั้นเป็นจุดแรกที่เราเซอร์ไพรส์จริงๆเพราะหลายอาชีพแต่สุดท้ายทุกคนมาจากครอบครัวทำเกษตรกันหมดนะครับเราก็เลยมาคุยว่าเอ้ยงั้นเราลองทำเกษตรดูไหมตอนนั้นนะครับเราก็เลยมาลองทำเกษตรดูทีนี้พอเริ่มปลูกผักเราก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเราจะขายใคร
โอ อืมช่วงโควิด
ตลาดทุกตลาดเนี่ยใช่ช่วงโควิดทุกตลาดเนี่ยปิดหมดเราก็ไม่รู้ว่าเราจะขายใคร
ค่ะ
จังหวะนั้นเนี่ยผมขับรถจากฟาร์มเนี่ยกลับบ้านที่กรุงเทพเนี่ยเราจะผ่านนิคมอุตสาหกรรมอยู่ที่นึงพอผ่านนิคมอุตสาหกรรมที่เนี่ยเราก็นั่งคิดว่าเฮ้ยนิคมอุตสาหกรรมมันคืออะไรมันคือการที่เราซื้อที่ผืนใหญ่แล้วมาแบ่งผืนเล็กๆให้คนมาเช่าเปิดโรงงานแล้วก็มีถนนมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกระบบบำบัดน้ำเสียอะไรแบบนี้ให้เรียบร้อย
อา ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมมันมีนิคมอุตสาหกรรมแต่ทำไมถึงไม่มีนิคมเกษตรกรรมครับอ่าเราไม่เราเราเรามีที่เรามีคนงานดูแลด้วยเรามีคนรดน้ำด้วยมีคนปลูกผักด้วยเอ๊ะทำไมเราไม่ลองเอาที่มาแบ่งให้คนปลูกผักดูอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นที่เราคิดไอเดียนี้ขึ้นมาครับผม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ นี่คือเห็นแรงบันดาลใจจากการขับรถผ่านนิคมอุตสาหกรรมทำให้เราคิดว่าทำไมเราไม่มีนิคมการเกษตรเนาะนิคมเกษตรให้กับคนอื่นมีพื้นที่แล้วก็มาแบ่งกันปลูกพอจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นแบบนี้แล้วอะค่ะกลับมาดำเนินการยังไงต่อพอได้ไอเดียที่ดีแบบนี้แล้ว
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ พอเราได้ไอเดียปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มถามคนรอบตัวว่าเอ๊ะถ้ามีไอเดียแบบนี้ทุกคนจะโอเคไหมทุกคนจะสนุกไหม
ค่ะ
ก็ ในในความกังวลของเราเนี่ยเรากังวลว่าไม่มีใครสนใจหรอกเพราะว่าใครจะมาจ้างเราปลูกผักมันมันเดินไปซื้อหรือว่าอะไรเงี้ยมันน่าจะง่ายกว่าไหมอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แต่พอเราได้ลองโฆษณาใน Facebook ง่ายๆหรือคุยกับเพื่อนง่ายๆปรากฏว่าทุกคนสนใจหมด
อ๋อ
เราก็เลยก็เลยมานั่งถามว่าทำไมถึงสนใจเขาก็บอกว่าอันดับแรกเนี่ยคืออยู่ในกรุงเทพเนี่ยไม่มีดิน
ค่ะ อืมแน่นอน
อันนี้เป็นเรื่องที่เรื่องเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าผมลืมผมก็ถามมันไม่มีดินยังไงเขาบอกว่าก็อยู่ในหมู่บ้านทุกอย่างเป็นปูนหมด
ค่ะ ค่ะ อยู่ในหมู่บ้าน
ไม่มีพื้นดินเลย
อยู่คอนโดอพาร์ตเมนต์ อยู่บ้านเช่าแม้กระทั่งบ้านตัวเองที่เป็นพื้นที่ที่ซื้อกันไว้
ใช่
ก็จะมีพื้นที่น้อยมาก นี่คือปัญหาหลักของคนเมืองเลยนะคะ
ใช่ ครับ ใช่อันนี้ข้อแรกข้อสองคือเขาบอกว่าถึงแม้ไปซื้อดินมาได้อันนี้สำคัญมากเลยครับถึงแม้ไปซื้อดินมาปลูกได้แต่แสงแดดซื้อไม่ได้ผมบอกอ้าวแล้วแสงแดดทำไมถึงไม่มีบอกอยู่ทาวน์เฮาส์อยู่คอนโดบางมุมมันแดดไม่มีจริงๆนะครับอันนี้ก็เลยคือสองข้อแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือว่าณตอนที่เป็นโควิดตรงนั้นเนี่ยครับผมทุกคนเนี่ยกำลังรู้สึกกังวลกับเรื่องของอาหาร
ค่ะ อา โอ้ ค่ะ อา ความมั่นคงของอาหาร
ถ้าจำได้ ใช่ใช่ครับถ้าจำได้ตอนโควิดมาแรกๆเนี่ยคนเราแตกตื่นซ
ตุนสินค้าอาหาร
ูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยของโดนกวาดเรียบ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่คนต่างจังหวัดที่นู่นเขาไม่รู้สึกอะไรเพราะเขามีเดินออกไปเขามีผักเก็บ
อืม
อ่าอันนี้ก็คือคนก็เลยเริ่มสนใจเริ่มสนใจที่อยากจะมีที่เป็นของตัวเองเพื่อปลูกผัก
ค่ะ
ครับผม
พอไอเดียตรงนี้นะคะ เข้าถึงใจของคนเมืองหรือความต้องการ หรือแม้กระทั่งแก้ปัญหาหรือจุด pain point ของเขาแล้วอะนะคะ หลังจากนั้นเราทำยังไงกันต่อคะ
ครับผม
กับพื้นที่ที่เรามีอยู่ประมาณกี่ไร่
ที่เราผืนใหญ่มากครับประมาณห้าสิบกว่าไร่
ค่ะ โอ้ ห้าสิบ
แต่เราอะ
กว่าไร่
ใช่ครับเป็นที่แต่แต่ว่าเราเนี่ยถางขึ้นมาแล้วก็ทำแปลงอยู่ประมาณแค่สองไร่เรากะว่าสองไร่เนี่ยเพียงพอต่อต่อคนงานของเราละที่เราต้องเลี้ยงดูเขาในช่วงละช่วงนั้นนะครับเราก็เลยทำแค่สองไร่ครับผม
อืม ค่ะ
ใช่ครับเริ่มต้นที่สองไร่แล้วก็ค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อยเพราะว่าทุกคนน่ะไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้เลย
อืม
ทุกคนไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้อันนั้นคือข้อแรกเพราะว่าทุกคนมาต่างจากหลากหลายอาชีพมาก
ค่ะ
แต่เรารู้ว่ามีคนสนใจละมีโอกาสละเราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปก็เริ่มศึกษาเกษตรใหม่ทั้งหมด
ค่ะ สมาชิกมีอยู่กี่คนคะที่รวมตัวกันจริงๆกับแนวทางนี้ที่เห็นว่าไปด้วยกันได้ละ
ตอนนั้นเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบสองคนครับมีเด็กนักเรียนนักศึกษานักดนตรีมาเต็มไปหมดเลย
อืม ค่ะ สิบสอง คน แต่ว่าพื้นฐานเนี่ยมาจากครอบครัวการเกษตร
ครับ
แต่ไม่เคยลงมือทำ
ต้อง ไม่เคยลงมือทำใช่
อืม ค่ะ อันดับแรกก็คือต้องหาความรู้ก่อนเนาะ เรียนรู้อย่างเชิงลึกเลย
ใช่ครับผม
ทำยังไงกันคะ ไปศึกษาที่ไหนบ้าง
โอ้ YouTube ครับเราโชคดีว่าที่เราอยู่ในยุคที่มันมี
ค่ะ อืม
YouTube ทำให้เราเนี่ยศึกษาได้หลายวิธีมากทุกผักทุกอะไรเนี่ยใน YouTube มีสอนหมดครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ อา ใช้เวลานานไหมคะ กว่าจะเรียกว่าพร้อมลุยละ หลังจากที่เรียนรู้จาก YouTube บ้าง ลองผิดลองถูก ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง
ครับ ก็เรามีความโชคดีแล้วก็โชคร้าย โชคดีก็คือเราอ่ะเอ่ออยู่ในที่ที่อุดมสมบูรณ์จริงๆ อยู่อยู่เราอยู่มวกเหล็กเนี่ยอากาศหนาว
ค่ะ
คือปลูกผักอะไรก็ขึ้น แล้วดินมันดีมากนะครับอันนี้คือความ
อา อยู่ที่อำเภอมวกเหล็ก
อยู่อำเภอมวกเหล็กเลยครับผม
จังหวัดสระบุรี ตำบลไหนคะ?
ใช่ครับ อยู่ใกล้ๆกับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยครับผม
ค่ะ อา
นะครับผมซึ่งอันนี้คือความโชคดีของเรา ซึ่งเราก็ไม่ได้คาดคิดว่า เอ๊ะ เราจะโชคดีด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่เรามี แต่ความโชคร้ายก็คือเราเนี่ยมาเริ่มต้นโครงการตอนหน้าฝนครับ
อืม
อ่า พอเริ่มพอต้นกล้ามันเริ่มงอกงามไปได้สวย ฝนมาปุ๊บเนี่ยโอ้โห
อ๋อ
ทีนี้เรื่องใหญ่เลยครับ
โรคมาเยอะเลย
ทั้งโรคด้วยทั้งต้นกล้าแมลงต้นกล้าไม่โต
แมลงด้วย อืม
ไม่มีแดด ต้นกล้ายืดนะครับผม
ค่ะ
ดังนั้นก็คือความโชคร้าย แต่เราก็ ก็เรียนรู้ไปครับ ค่อยๆผ่านมาเรื่อยๆ
อืม ก็ทำให้รู้ว่าจริง ๆ แล้วการทำการเกษตรก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าก็ไม่ได้ยากจนเกินความสามารถ
ไม่ง่ายเลย
ต้องมีความรู้จริง
ใช่ครับ
ๆ แล้วก็เขาเรียกว่าต้องอาศัยเรื่องของดิน แสงแดด ตลาดด้วยนะคะ ตลาดในการจำหน่ายผลิตผลทางการเกษตรของเรา
ใช่ครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ ปลูกอะไรอยู่บ้างกับพื้นที่ที่เรามีกันอยู่
ตอนนั้นเนี่ยเราเราไม่รู้ว่าที่ของเราเนี่ยมันปลูกอะไรได้บ้าง เราไม่รู้เลย
ค่ะอ๋อ
นะครับ
ค่ะ
มันเป็นมันเป็นที่ที่ถูกทิ้งรกร้างแล้วเราก็ถาง มันไม่เคยทำเป็นที่ที่ทำเกษตรมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าที่ผืนนี้มันมันปลูกอะไรได้บ้าง เราก็บอกทุกคนที่มาปลูกว่าอยากจะลองปลูกอะไรให้ส่งเมล็ดมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยได้เมล็ดที่หลากหลายมาก ตั้งแต่ผักไทยผักฝรั่งผักญี่ปุ่นมาเยอะมาก
อืม
แล้วเราก็ลองใส่ลงมาในที่ของเรา แล้วเราก็ลองปลูก หลังจากนั้นผ่านมาหนึ่งฤดูกาล สามสี่เดือน เราเริ่มรู้แล้วว่าที่ของเราเนี่ยมันเหมาะกับอะไร เพราะเราได้ปลูกหลายอย่างมาก จนตอนนี้เราได้รู้ว่าที่ของเราเนี่ยที่อุดมสมบูรณ์จริงๆเนี่ยก็คือผักสลัดทุกอย่างเลย
อืม
Green cos red cos green oak red oak พวกนี้คือไม่มีแมลงไม่ต้องใช้ยาใช้ดินธรรมชาติออกมางามมาก
ค่ะ ผักสลัดทุกชนิด
นะ ผักสลัดทุกชนิดนะครับ อันนี้คือที่หนึ่งเลย
ค่ะ อืม
ต่อมาก็คือพวกมะเขือทั้งหลายครับ มะเขือเทศ มะเขือยาว มะเขือม่วง มะเขือเปราะ พวกนี้งามทุกอย่างไม่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรพิเศษเลย ไม่มีแมลงด้วย แตงกวาด้วย
แตงกวา
ครับแล้วก็มะเขือหมดเลย
โอ้มี ค่ะ
มะเขือทั้งตระกูล
มีผักสลัด มีแตงกวา มีมะเขือที่เหมาะกับสภาพพื้นดิน แล้วก็สภาพอากาศของมวกเหล็กในพื้นที่ของเราที่เรามีอยู่สองไร่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ในการทดลองที่จะทำเป็นฟาร์มขึ้นมา
ใช่ครับผม
ค่ะ พอตัดสินใจได้แล้วนะคะ แล้วก็เดินหน้าเต็มที่ รู้ว่าพืชชนิดไหนที่เหมาะกับพื้นที่ของเรา หลังจากนั้นให้คนอื่นเข้ามามีส่วนร่วมตามเป้าหมายของเรายังไงบ้างอะคะ ในการที่จะมาฝากเราปลูกผัก
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มแจ้งลูกค้าไปแล้วว่าผักอะไรที่มันงามในที่ของเราได้บ้าง เราก็จะโฆษณาเลยว่าผักสลัดเนี่ยมันงามจริงๆนะ
ค่ะ อา
ถ้าลูกค้าอยากปลูกอย่างอื่นก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าลูกค้าชอบสลัดเนี่ยปลูกสลัดที่เนี่ยดีที่สุดเลย เราก็จะเริ่มโฆษณาไป แต่พอเราทำมาได้จนถึงประมาณเดือนธันวาครับผม โควิดเนี่ยมันเริ่มเริ่มซาละพอโควิดเริ่มซาปุ๊บเนี่ยพนักงานของเราที่เคยมาจากหลากหลายอาชีพเนี่ยเขาก็เริ่มจะกลับไปทำอาชีพของเขา
อา อา กลับไปทำงานประจำ กลับไปทำอาชีพเดิมอืม
อ่ากลับไปทำอาชีพเดิมกลับไปทำเขาก็อยากกลับไปทำอาชีพที่เขาถนัดทีนี้ตอนนั้นเราคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีเพราะว่าจำนวนคนเราหายไปจากสิบสองคนเนี่ยเหลืออยู่ประมาณสามหรือสี่คน
ค่ะ สามถึงสี่คน
ครับผม เหลืออยู่ประมาณสามถึงสี่คนแล้วก็เอ๊ะเราจะทำยังไงกันต่อดีเพราะว่าเรามีลูกค้าที่สนใจจำนวนมากจำนวนมากจริงๆประมาณสี่หรือห้าร้อยกว่าคนตอนนั้นที่เข้ามาจำนวนมากๆเลย
โอ้ สี่ สี่ถึงห้าร้อย คน
ใช่ครับประมาณสี่ถึงห้าร้อยคนที่เข้ามาเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงแล้วก็จะจะทำยังไงให้ให้สังคมในในชุมชนของเราเนี่ยมันดีขึ้นตอนนั้น
อืม
เราก็เลยสำรวจในชุมชนว่ามีใครบ้างที่จะปลูกผักได้เราก็เกิดไอเดียว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ไปชวนคนที่เขามีพื้นที่มีบ้านเกษียณอายุแล้วคนชราคนเฒ่าคนแก่ที่มาเกษียณอายุมีบ้านอยู่แล้วก็ปลูกผักได้ให้เขามาลองปลูกผักแล้วไม่ต้องมาปลูกในที่ของเราปลูกในหลังบ้านของเขาเลยถึงเวลาแล้วเราไปเก็บ
ค่ะ อา
อ่าเราก็เริ่มพอผมคิดได้เราก็เริ่มเริ่มเริ่มเซอร์เวย์รอบชุมชนมวกเหล็กแล้วเราก็เริ่มขี่รถตระเวนดูคุยกับคนนั้นคนนี้แล้วเราก็ค่อยๆเริ่มโครงการเป็นฤดูกาลที่สองฤดูกาลที่สองก็คือเป็นฤดูกาลที่เราเริ่มให้เอาคนในชุมชนมาช่วยกันปลูกครับ
ค่ะ แต่ว่าพื้นที่ของเขาเลย
ในพื้นที่ของเขาเลยแล้วแต่ละคนอย่างคุณตาคนนี้ก็จะเก่งปลูกพริกคุณตาอีกคนนึงมีปลูกส้มโอปลูกแตงกวาพอถึงเวลาลูกค้ามาเราก็จะบอกเลยว่าอ่าเรามีคนนี้คุณตาคนที่หนึ่งสองสามคนที่หนึ่งเก่งอะไรคนที่สองเก่งอะไรคนที่สามเก่งอะไรแบบนี้ครับผม
ค่ะ
ทีนี้การปลูกมันก็จะหลากหลายไม่จำเป็นต้องเป็นผักสลัดเหมือนเดิมละ
อืม
เวลาลูกค้ามาอยากปลูกผักสลัดด้วยตอกผักชีด้วยปลูกพริกด้วยเราก็แนะนำเลยว่ามีใครบ้างใครบ้างใครบ้าง
ค่ะ
ครับผม
อา แล้วลักษณะของการได้สินค้ามาของลูกค้าอะค่ะ ต้องเป็นยังไงกฎเกณฑ์ของเรา
การได้สินค้ามาของลูกค้าหรอคือการส่งครับผม
ใช่ค่ะ ในเมื่อเราไปให้ชาวบ้าน ก็คือปลูกในพื้นที่ของตัวเองแล้ว แล้วลูกค้าของเรานี่คือซื้อเลยหรือว่ายังไงคะ?
ก็ อ๋อไม่ครับใช้วิธีเดิมครับจ้างปลูกเป็นแปลงครับผม
อา
อ่าแล้วก็บอกอ่าคุณตาคนนี้เขาเก่งปลูกผักชีเขามีที่ดินเนี่ยแบ่งได้กี่แปลงแปลงประมาณตารางเมตรหนึ่งหนึ่งตารางเมตรต่อหนึ่งรอบผักเนี่ยเราคิดสามร้อยบาท
ค่ะ อ๋อ หนึ่ง รอบผัก
หนึ่งรอบผักตั้งแต่เพาะจนถึงวันเก็บเนี่ยเราคิดแค่สามร้อยบาทจะปลูกกี่เดือนก็แล้วแต่
สามร้อยบาท หนึ่ง ตารางเมตรเหรอคะ?
ใช่ครับผม
อ๋อ งั้นแสดงว่าถ้าเกิดออนต้องการอยากได้พริก ก็ไปจ้างคุณตาปลูก
ใช่ใช่
หนึ่งตารางเมตร ก็คือ สามร้อย
ใช่
บาท คือตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกการดูแลจนได้ผลผลิต
สามร้อยบาท ถูกต้องใช่
อา อันนี้ก็คือสุดแล้วแต่ว่าคุณตาจะ จะได้ผลผลิตมากน้อยแค่ไหน อยู่ที่ความเชี่ยวชาญของแต่ละท่านด้วย
ใช่ ถูกต้องถูกต้องครับผม
อาหรืออีกท่านหนึ่งคุณยายปลูกมะเขือเปราะอ่า
แตงกวา
แตงกวาหรือมะเขืออ่า
อ่ามะเขือเปราะ
มะเขือเปราะแบบเก่งมากๆเลย
ครับผม
เราก็
ครับ
เช่นกัน สามร้อย บาทต่อหนึ่งตารางเมตร
อา ถูกต้องครับ
ค่ะ แล้วแต่ว่าคุณยายจะทำผลผลิตให้เรามากน้อยแค่ไหน เพียงเท่านี้เอง
ใช่ครับผม
โอ้
แล้วเราก็จะทำเราจะทำกรุ๊ปไลน์ขึ้นมาให้ให้ลูกค้าที่จ้างปลูกกับคุณยายเนี่ยได้คุยกันโดยตรงที่เนี้ยตอนเช้าเช้าคุณยายก็จะส่งรูปให้ลูกค้าอ้าววันนี้ยายรดน้ำแล้วนะอ้าวมันงอกแล้วนะนึกออกไหมครับมันเป็นสังคม
<chuckles> ค่ะ ดีจังเลยค่ะอืม
ที่น่ารักมากคือเขาคุยกันแล้วแล้วมันเกิดอะไรบางอย่างที่ผมแปลกใจมากอย่างเช่นพอถึงเวลาเนี่ยคุณยายคุณป้าเนี่ยส่งผักมาให้ลูกค้า
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าด้วยความที่คุยกันมานานลูกค้าได้รับผักปุ๊บลูกค้าทำขนมส่งกลับไปให้คุณยายอีก
โอ้น่ารักมาก เป็นสายสัมพันธ์ที่แนบแน่นไปเลย
เออ
เป็นคนในครอบครัวเลยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่นี่คือเป็นสิ่งที่เราโอ้โฮเซอร์ไพรส์มากจริงๆครับผม้
โอ กฎเกณฑ์ก็คือประมาณนี้เลย ก็คือตารางเมตรละ สามร้อย บาท เท่ากันหมดไหมคะทุกชนิดผัก
ใช่ครับผม ทุกชนิดผักครับผม
ค่ะ โอ้ แล้วแต่ว่าท่านใดสนใจแบบไหนอะนะคะ เราก็จะมีคนในชุมชนเข้ามาด้วย
ใช่ครับผม
หลังจากที่เราเริ่มต้นกันตอนนั้น สิบสอง คน แต่ว่ากลับไปทำอาชีพเดิมเหลือ
ครับ
สามถึงสี่ คน ณเวลานี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ
สมาชิกทั้งหมดที่ทำอยู่กับโครงการของเรากับ Farm Man
ตอนนี้ Farm Man เราก็มีสมาชิกหลักอยู่ประมาณห้าคนนะครับแต่ว่าห้าคนเนี้ยจะมาทำในหน้าที่ของเป็นอ่าในเชิงบริหารไม่ลงไปปลูกแล้ว
ห้า คน ค่ะ
นะครับหน้าที่ปลูกเราก็จะปล่อยให้กับคนที่เป็น Farm Man คือเป็นผู้ปลูกอย่างงี้คุณตาคุณยายคุณป้าคุณน้าคุณอาทั้งหลายแล้วเราก็จะตระเวนขี่รถเนี่ยดูแลเขาว่าวันนี้เป็นยังไงเอ่อส่งอัปเดตลูกค้าไหมปลูกอะไรขึ้นได้บ้างมีอะไรจะขายไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะช่วยเขาตลอด
อืม โอ้โฮ ให้ตัวจริงในสายนี้เลยนะคะ คุณตาคุณยายคุณป้า
ใช่ถูกต้องครับ
คุณอา คุณน้าที่เชี่ยวชาญการเกษตร แล้วท่านก็มีความสุขด้วย
ใช่ครับ
มีรายได้ด้วย
ใช่
แล้วก็ทำให้ทุกคนมีอาหารโดยเฉพาะคนในเมือง
ใช่ครับ
โอ้โฮ
ใช่ครับ
แล้วจำนวนลูกค้าล่ะคะ ตอนนี้เป็นยังไง จำนวนเท่าไหร่แล้วเอ่ย
เอ่อฤดูกาลที่สองเนี่ยเราไม่ไม่ได้โหมเหมือนตอนแรกเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าเราต้องระมัดระวังเรื่องที่บางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าคุณยายหรือคุณป้าเนี่ยเขาพร้อมที่จะคุยกับลูกค้าได้มากแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
อ่าบางทีในเรื่องของเทคโนโลยีการใช้แอปการใช้มือถือเนี่ยบางทีแกกดเนี่ยบางทีอาจจะมองไม่ชัดอะไรเงี้ยเราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มอยู่ได้ประมาณผมว่าน่าจะประมาณสี่สิบถึงห้าสิบแปลงครับฤดูกาลที่สอง
โอ้ สี่สิบถึงห้าสิบ แปลง แต่ตอนแรกนี่คือสี่ร้อยถึงห้าร้อย
ครับผม
ลูกค้าติดต่อมาถือว่าเยอะมากๆตอนนั้นนะคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ เยอะมากๆใช่ครับผม
อืมแต่ว่าควบคุมการผลิตหรือคุณภาพหลายๆอย่างได้ ได้ยากลำบากพอสมควรถ้าจำนวนเยอะเนาะ
ใช่ครับผม
อืม แต่ณวันนี้ก็คือค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ค่อยๆสอนเรื่องเทคโนโลยีกับคุณตาคุณยาย
ใช่แล้วก็
คุณป้า คุณน้าด้วยอืม
ใช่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 แล้วก็จ จับพวกเขาทั้งหมดที่เป็น Farm Man เป็นคนปลูกเนี่ยมารู้จักกันในชุมชนแล้วก็แลกเปลี่ยนกันคนนี้มีเมล็ดอะไรก็แลกกันคนนั้นมีปุ๋ยอะไรก็แลกกัน
น่ารักมากนะคะโหวันนี้เวลาน้อยจริงๆค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อว่าหลังจากที่คุณยายคุณตาคุณป้าคุณน้าได้ลงมือทำแล้วเสียงสะท้อนเป็นยังไงบ้างรวมไปถึงลูกค้าของเราเนาะลูกค้าที่สนใจจะฝากทุกท่านปลูกผักเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันวันพรุ่งนี้ช่วงท้ายนี้คุณเจนะคะคุณจักรินอยากจะฝากอะไรกับคุณผู้ฟังทางบ้านบ้างคะเชิญค่ะ
ครับผม ครับผม ถ้าสนใจอยากจะทดลองปลูกผักนะครับหรืออยากจะ มีส่วนร่วมในโครงการของเรานะครับเพื่อช่วยคนในชุมชนมวกเหล็กนะครับหรือลองเอ่อหาเพื่อนคุยนะครับปลูกผักเล็กๆก็อยากจะชวนเชิญชวนให้มา มาสมัครเข้าโครงการกันครับผมที่เพจ
ค่ะ
Farm Man ครับผม
เข้าไปที่หน้าแฟนเพจ Farm Man เลยนะคะ
ครับผม
หรือติดต่อโดยตรงที่คุณเจได้เลย ศูนย์ แปดศูนย์
ครับผม
เจ็ด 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 ตองเจ็ดนะคะ แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆท่าน แล้วก็จะได้มาร่วมกันสร้างอาหารที่ปลอดภัยด้วยกันนะคะ รวมไปถึงเป็นความมั่นคงทางอาหารกับสถานการณ์โควิดที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องณเวลานี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณจักรินทร์ฉัตรรุ่งเรืองชัยค่ะ คุณเจเจ้าของ Farm Man นะคะ ผู้ก่อตั้งโครงการนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามรับฟังกันต่อนะคะ ว่าจะมีกิจกรรมอะไรดีๆอีกบ้างที่คุณผู้ฟังทางบ้านสามารถเชื่อมโยงกันได้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะคุณเจค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
เน้นย้ำอีกครั้งค่ะ Farm Man นะคะ คุณผู้ฟังทางบ้านสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด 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 ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ย้ำอีกครั้งค่ะ ติดต่อคุณจักรินทร์ฉัตรรุ่งเรืองชัยนะคะ ทั้งในส่วนของผู้บริโภคที่ต้องการจะฝากเกษตรกร ปลูกผักสวนครัวที่เราอยากจะรับประทานนะคะ หรือผู้ที่สนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการ อยากจะเป็นเกษตรกรที่จะมาเข้าร่วมโครงการ ก็สามารถติดต่อกันได้ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด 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 ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หรือเข้าไปที่หน้าแฟนเพจ Facebook ค้นหาคำว่า Farm Man ค่ะ